มาต่อกันในหน้าที่ 140 นะครับ ตัวส่วนคือทั้งหมดนะ ฉะนั้นนับ 1 2 3 4 ได้ 4 ครับ ตัวเศษเอาเฉพาะที่ระบายสีครับ มีช่องเดียวครับ คือ 1 จะเป็นเศษส่วนต้องเท่ากันทั้ง 4 ช่องนะ เหมือนกันนะครับ อย่างนี้เท่ากันเนาะ เราเขียนว่าเศษ1ส่วน4นะครับ เขียนเศษข้างบน เขียนส่วนข้างล่างนะครับ เศษแล้วก็ส่วนครับ ข้อที่7นะเรานับได้กี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เมื่อนับได้ 9 ตัวส่วนก็คือมี 9 ส่วนครับ 9 ชิ้นส่วนนะครับ แต่ไม่ครบ 9 ชิ้นส่วนเป็นเศษนะครับ ก็มีกี่ชิ้นล่ะที่เป็นเศษไม่ครบ 9 1 2 3 4 นะครับ เป็นเศษอยู่ 4 ชิ้นนะครับ จากทั้งหมด 9 ชิ้น เราเรียกว่าเศษ 4 ส่วน 9 ครับ เขียนแบบนี้นะครับ เศษ 4 ส่วน 9 ฉะนั้นข้อที่ 8 ถ้าบอกว่าเป็นเศษส่วนมันคืออะไร เรานับส่วนก่อนเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แสดงว่า 8 ส่วนครับ ระบายสีอยู่ 4 ส่วนนะครับ เรียกว่าเศษ 4 ส่วน 8 ครับ หรือเราจะนับตัวเศษก่อนก็ได้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เศษ 7 ครับ 8 9 10 11 12 จากทั้งหมด 12 นะครับ มีระบายสีเอาไว้เป็นเศษเอาไว้ 7 ช่องจากทั้งหมด 12 ช่อง เรียกว่าเศษ 7 ส่วน 12 นะครับ ข้อที่ 10 ครับ อย่างนี้ระบายเอาไว้เต็มเลยครับ ทั้งเศษทั้งส่วนจะเท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ระบายก็ 10 ช่องนะครับ ทั้งหมดก็มี 10 ช่อง ก็เป็นเศษ 10 ส่วน 10 ข้อสังเกตนะครับ เศษ 10 ส่วน 10 เศษและส่วนเท่ากันนี่คือระบายเอาไว้ทั้งหมด ก็คือหมดเลยครับ ครบทั้งรูป เท่ากันทั้งบนและล่าง แต่ถ้ากรณีอย่างนี้ครับ ระบายเอาไว้ไม่ครบนะครับ เราเรียกว่าระบายเอาไว้เป็นเศษครับ ก็เลยระบายเอาไว้เป็นเศษ เศษ 7 นะครับ เหลืออยู่ 7 ช่องนะครับ เหลือช่องที่เป็นเศษนะครับ 7 ช่อง จากทั้งหมด 12 ช่อง คือถ้ามีส่วนตรงเนี้ยที่ขาวๆตรงนี้มีการระบายเอาไว้อีก มันก็จะครบนั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้มันไม่ครบเราก็เลยเรียกว่ามันเหลือเศษอยู่ 7 นะครับสำหรับข้อที่ 9 นะ อันนี้อธิบายย้อนนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันกับการระบายเต็มๆแบบนี้ เอาเป็นว่าหน้าที่ 40 เราจบแค่ตรงนี้ดีกว่านะครับ หัดนับสิ่งที่ต้องสังเกตก็คือ เศษส่วนการแบ่งส่วนจะต้องเท่ากันทุกชิ้นนะครับ จะต้องเท่ากันทุกชิ้นครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือระบายสีเป็นเศษ ฉะนั้นเรานับที่ระบายสีแล้วเราเอามาตอบที่เป็นเศษ นะครับ และทั้งหมดนะครับนับได้ตอบมาเป็นส่วนครับ โอเคครับสำหรับหน้าที่ 140 เอาไว้แค่นี้ครับ